ก็บ่อยากจากจรไปไกล ให้สายแนนเพิ่นสู่กัน ลำแยงฮักแพงกันตลอดไป สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่วัวฮองครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดียามเช้าครับ คนเคยฮักก็ยังคือถนนตะแน่ <coughs> ฝากไปปั่นเพลงบางทีด้วยนะครับผม ปั่นวิวให้มันถึงหนึ่งล้านนะครับ เพลงแบบใดคือมีแต่เนาะ วิวไม่เคลื่อนเลยอะ แม่แม่คือบ่ฮือคือแต่กี้ เอ้ย แต่งรอออกงานดีครับ บ่ครับ มีธุระไปครับ เดี๋ยว เจอกัน บนรถแห่ มันจะมีคนไลฟ์สดให้ดูนะครับ รถก็บ่ได้ล้าง สิไปตำบักไก่ อืม รถกับข้าวมาแล้ว ไปกับข้าวก่อน
ใช้ตีนมือเหรอ วัน ไปที่แต่เช้าโหดวัน
รถกับข้าวครับ รถพุ่มพวง วันนี้คงปูพื้นเสร็จ น่าจะประมาณนั้นครับ น่าจะเสร็จ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> ต้องเตือน เป็นเต้าหู้แม่เต้าหู้นม
โอ้
อืม
หวัดดี
มันก็สูงแท้วะ
หวัดดีบ่ล่ะวะ บ่ได้ไผ
คา คามืออยู่ รับบ่ได้
ได้ใจดี
จักบอก
ตัวครับ
ยี่สิบครับ
เท่าใดครับ
สี่สิบบาท
มีเงินบ่น้อ
จักบาท
สี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบก็ได้ <laughs> ก็คือสิบ่เอาอิหยังกันดอกเนาะ ไสน้อสิฮอดบุรีรัมย์ สิบ่เที่ยงครึ่งพู้นติ ขออนุญาตกินก่อน แม่ แม่
แม่บ่อยู่แม่ไปซื้อของ
ไปกับพ่อบ่ ว่ามันอยู่ในครัว ข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่สิบบาทหรือเปล่า ข้าวมันไก่สิบบาท แซ่บอยู่ครับ ผมซื้อกินตั้งแต่ตอนเรียนพู้น ซื้อยามมื้อเช้า ซื้อนำโลข้าวนี่ครับ คนไปไสเบิดน้อ
เฮ้ย ใส่ไปค้นเฟืองไม่ค่อย นั่นน่ะ
ไปกินส้มแม่ส้มมันบ่ ผมบ่ค่อยกินแนวส้มส้มตั่วแหม ผมท้องบ่ดี กินบักส้มก็บ่ได้เดะ สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันลำบากไหมครับ มันกุมปวดท้องอยู่ ใจก็อยากกินอยู่ กินบ่ได้ อยากหยังกินน้อ หลายอย่างอยู่ครับ มาเด้อครับ มันหวานเด้อลูก นั่นแหล้วครับ มันหวานอยู่แต่ว่า ผมหั้นเป็นคนแบบท้องบ่ดีแหม เป็นคำว่าส้มเนาะ ผมเลยบ่หากินมาแต่ใด
ลมลมลม ใส่ไข่หอมโอ้ย
มันเขียวเขียว หยังน้อ
เป็นไงเตี้ยเตี้ยบักเตี้ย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  เห่า แล้วหูรับตาเห่า แล้วก็ว่าหมาสิ
กับหมาเนาะ
มันปล่อยหมา หูกระหนวกของหูทำนะรถเหยียบเหยียบดังยังบ่ออก มันได้ยินเสียงรถ
มันเฒ่าเนาะ
ไม่ตามมาเห่าแล้วเว้ย มันเห่าก็ได้
ฮะ
เชี่ย อาผู้สิบอกอย่างคนรุ่น
แซ่บอยู่ครับ
ในรุ่นคนอย่างนี้จะหมดบาท เดี๋ยวพวกคิดพวกคน คนว่าเห็นย่าเฮ็ดเวียกนะคนว่าเฮ็ดได้
อืม
ได้อยู่ เม็ดแรก
กินเหมือนไอ้นี่แหละ
นะ เฮ็ดมันเฮ็ดอยู่ใหม่ๆแล้วร่วมกันทำสูบยานี่ล่ะ บ่สูบยาเฮ็ดเวียกบ่ได้
ลุง มาดมเบิ่งมันเป็นกินกันคือจั่งอั่น
ฮะ
กินคิ้วๆแหม
คือกันแล้วกับอันนี้ขนมข้าวปีที่ก่อน
บ่บ่ ดมเบิ่ง
เฮ้ย คิวน้ำมัน วิธีกินดอกมันเอาน้ำมันเก่าทอด หากิน
เหม็นเลยอ่ะแบบ
เออ
เหม็นฉุนเลยอ่ะ
คิวน้ำมันเก่า มันเอาน้ำมันเก่าทอดนะ
โอ๊ย
น้ำมันเก่าที่นั่นนี่เคยถืออยู่ตัวหนึ่ง
แป๊บๆมานะ เอ้า
มันไปหากินที่เสียท้องเสียนี่ของ อันตรายแท้ๆนี่ บักท้ายท้องบ่หยุดบ่เทื่อคือกันนี่ ถ้าเสียนี่
เด็กน้อยซุมื้อนี้มันใหญ่เร็วเร็วเนาะ
ฮะ
เด็กน้อยซุมื้อนี้หวา
เออ
สูงกว่าผมอีก
ส่ำกัน
ผมว่า ผมอันนี้แล้วมันยังใหญ่กว่าผมอีก เด็กน้อยมื้อนี้
มันไปเฮ็ดงานเด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานหนัก
โรงเรียนก็บ่ไปเดะ
เอาคือบ่ได้ไปเก็บบักปีมาสอบ บ่ได้คือบ่ได้ไปมื้อนี้ ยังบ่หลายบ่โอ้เอออีเปียกว่าเขาแพ้ญาแต๋วอยู่แต่สนาญาเนตรเอาลงเขามาแล้วบ่ลูก
เอ้า
มาตัวมันไป
มาหั่น
ชนะถึงสองที
ว้ากินบ่ดิ
กินอยู่
มันได้เจ็ดสิบเอ็ดบ่เจ็ดสิบสาม
กลับมาพุ่นล่ะเขาสิไปอั่นบุรีรัมย์
ไปไหน โอ้ยไกลปานนั้นอย่าไปเถอะของบ่มีไปกับขี่มันไก่สิ
บ่บ่บ่เส้นใหญ่บ่ไปเส้นใหญ่
ปี มันสิปีใหม่เขาตรวจเลยมันสินั่นเด้จากสิม่วนก็กลายเป็นบ่ม่วนเด้
ที มาตั้งก็เจออยู่นั่นล่ะสุรินทร์นี่ล่ะสิไปบุรีรัมย์นี่ส่วนเกินมีด่าน
ไปหาเขาเฮ็ดหยังใกล้ปานนั้นมันใกล้ๆอยู่บ่ว่า
ไปใส่ก่อนไปใส่
บุรีรัมย์
เป้าหรือว่า
บุรีรัมย์โอ้ด่านตั้งแล้วเด้อ
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้ว
ด่านด่านฉลามมันตั้งแล้วได้บ่แม่นด่านอันนี้ได้ถือบ่ทวน
เดี๋ยว
เทศกาลนี่หนักขนาดเลย
ให้ม่วนเด้ปีใหม่มันสิ
เอ้าซุมื้อซุมื้อนี่ความเร็วมันเอากับหมองเลยได้บ่ได้ไปให้เสียอยู่ได้เดือนให้มันจับไปทางนะ สองพัน บ่วาดบ่วาด
ไปกับพี่บ่มี
ไม่แน่นอนแฮงอีหลี
ไว้ใบขับขี่บอกไปใบขับขี่ก็บ่ไป
มันก็คิดว่าท่านเฮ็ด
บ่
เอ้าได้ทีนี้ต้องมันหนักแห้ง
ว่าไปบ่ได้แล้ว
เขาบอกว่าต้องไปหาเขาดอกเขาบ่ได้
ไปหาเขา
เฮ้ยเฮียก็บ่ได้ไปเด้ เป็นยัง
ว่าสิเจ้าของ
มื้อใดสิไปเอา
เขาไปซื้อก็สิ
ผมปล่อยว่าลูกน้องมันเมื่อยไล่ออกว่
อ่ะว่าสิบ่เป็นตาดอก
ไล่ออกเลยว่าซั่นดอก เป็นจังไดได้ได้หาระวังจังไดเป็นจังได
ออกมาเศร้า
เศร้าอีกอยู่
อืม
เรียบร้อยแล้วคันว่านี่กูว่าคันออกบ่เศร้างานเขาเลยได้นี่คันออกบ่แห้งเดี๋ยวออกเรื่อยๆ
ออกมาตลอดเวลา
มันสิมีเส้นเลือดอยู่นี่เด้อ
บ่โหแล้วมันถือก็ได้บ่ถือ
ครับไป เออครับไปถือว่าถือรอยเลยเด้มันมีเส้นเลือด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 ตอนนี้หินสุดได้แห้งสิล่ะเลือดออกเลย
ใส่ใส่บ่เนี่ย
บ่บ่บ่